Breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Up until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see that a fact.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Joker Brothers Tattoo Supply Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องสักไร้สายของ EZ EvoTech นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับจะมีสีมิ้นท์นะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีเทา สีแดง สีเงินนะครับ ตอนนี้สีดำที่ร้านหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นเครื่องสีมิ้นท์นะครับ เครื่องหนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวเครื่องสักนะครับหนึ่งชิ้นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับสำหรับต่อเครื่องสักนะครับหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่เป็นหัวแบบนี้นะครับ หัว อาร์ ซี เอ นะครับหนึ่งตัวเช่นกัน แล้วก็กระบอกสองขนาดนะครับ มีขนาดเล็กตัวนี้ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่หนึ่งชิ้นนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเครื่องสักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มีโลโก้นะครับ โลโก้ EZ Tattoo นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้เช่นกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยจะบอกค่าไฟนะครับ แล้วก็บอกแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็บอกเวลานะครับ จะรันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเวลาเปิดเครื่องนะครับ เราก็กดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ เนี่ยนะครับ เรากดแช่ไว้ จะขึ้น เครื่องจะขึ้นมาแล้วก็ทำงานเลยนะครับ เครื่องจะหมุนเลย เราหยุดไว้ก่อนนะครับ เวลาเราหยุดก็กดปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ กดแบบนี้นะครับ เวลาปรับไฟขึ้นนะครับ นี่ปรับไฟขึ้นนะครับ ปรับไฟขึ้นก็ปรับทีละคลิกได้นะครับ หรือปรับกดแช่นะครับ กดแช่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไฟสูงสุดก็ สิบสอง โวลต์นะครับ ต่ำสุดก็ ห้า โวลต์นะครับ เครื่องสักรุ่นนี้นะครับ สามารถ ปรับล็อก ปรับล็อกค่าไฟได้นะครับ เป็น shader กับ liner นะครับ เป็น S กับ L นะครับ การตั้งค่าก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูนะครับ เราต้องการ ค่าไฟที่เท่าไหร่นะครับ เราเรากด กด S นะครับ S หรือ L นะครับ เรากดนะครับ นี่นะครับ กด S ก็ขึ้น shader นะครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็กด กดไฟเลยนะครับ ว่าเราต้องการค่าไฟไปที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดไว้ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ผมกดไว้ เจ็ดจุดห้า นะครับ คราวนี้เรากดกด L นะครับ กด liner นะครับ พอเรากด liner liner อยู่ที่ แปด นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ liner อยู่ที่ แปด นะครับ พอเรากด S นะครับ ก็จะกลับมา เจ็ดจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ เพราะว่าไฟมัน มันหน้าจอมันจะวิ่งไปเรื่อยนะครับ บอกแบต แล้วก็บอกเวลานะครับที่เราสักนะครับ เนี่ยนะครับ เรากดมา liner ก็จะไปที่ แปด นะครับ สมมุติเราอยากตั้ง liner เป็น สัก เก้า นะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็น เก้า นะครับ เรากด shader นะครับ shader ก็เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ liner ก็เป็น เก้า นะครับ นี่นะครับ ตั้งง่ายๆนะครับ มันจะล็อกค่าไฟของมันเองเลยนะครับ เวลาเปิดเครื่องทำงานก็ กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ต้องกดแช่นะครับ เวลาหยุดก็กดตรงนี้ก็หยุดนะครับ เครื่องก็จะหยุดนะครับ เวลาปิดเครื่องก็กดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้เครื่องก็จะดับนะครับ นี่ เครื่องรูปทรงสวยงามนะครับ นี่นะครับ สำหรับ รายละเอียดต่อไปนะครับ เครื่องสามารถถอดแบตเตอรี่ออกมาแบบนี้ได้นะครับ ถอดออกมาแบบนี้แล้วก็ ถ้าเราไม่ต้องการใส่แบตเตอรี่นะครับ เรา ใช้งานเหมือนเครื่องสักปกติทั่วไปได้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เราก็เสียบสาย อาร์ ซี เอ นะครับ หรือ เราอยากใช้แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องสักตัวอื่นก็ได้นะครับ ที่เป็น อาร์ ซี เอ นะครับ สามารถใช้ได้หมดนะครับ หรือเราใช้กับเครื่องตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็เสียบเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็ ใช้งานได้นะครับ นี่แบบนี้เลย ครบเครื่องนะครับครบเครื่อง นี่นะครับ ถอดออกมา เป็นแบตเตอรี่นะครับ สามารถกระบอกสามารถเปลี่ยนได้นะครับกระบอกก็เป็นระบบคลิกนะครับคลิก คลิกแน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับเราก็เปลี่ยนกระบอกเป็นกระบอกเล็กได้นะครับ นี่เป็นกระบอกเล็กนะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมว่ากระบอกที่ติดมากับเครื่องสวยกว่านะครับ นี่นะครับ ส่วน ระบบมอเตอร์ข้างในนะครับก็จะเป็นระบบ Direct นะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือผมถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เป็นมอเตอร์ EZ Custom นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับด้านหลังนี่นะครับจะหมุนพร้อมกับข้อเหวี่ยงนะครับ นี่นะครับ คือตัว ตัวขดลวดนะครับมันมันไม่ได้หมุนเหมือนมอเตอร์ทั่วไปนะครับ ขดลวดจะอยู่นิ่งๆนะครับแต่ตัว ครอบด้านนอกจะหมุนแทนนะครับนี่นะครับ นี่ ข้อเหวี่ยงเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับ ข้อเหวี่ยงก็ขนาดมาตรฐานนะครับ สามจุดห้า มิลนะครับนี่นะครับ สำหรับ วิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับผมจะใส่ไว้ข้างล่าง วิดีโอนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Joker Brothers Tattoo Supply นะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ